สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมในเมืองนะคะทุกคน ไปซื้อมะละกอ แล้วก็ อันนี้สถานีตำรวจนะคะ ไปทางนี้ นี่ก็เป็นร้านกาแฟ
Toget til Stockholm kører fra spor 26. Du skal have en særlig SJ-billet for at køre med toget. Train to Stockholm will
อ้าว
from track
สวัสดีค่ะ โอ้โห
Please note that you need
ซื้อของเสร็จแล้ว
SJ ticket to board this train.
จะกลับบ้านแล้ว เจอกันค่ะพี่โชคดีค่ะ
Toget til Stockholm kører fra spor 26. Du skal have en særlig SJ-billet for at køre med toget.
เดิน อันนี้ ที่หัวไอ้นี่เลยนะคะ หัวลำโพงใหญ่เลยนะคะ ทุกคน นี่หัวลำโพงใหญ่ ก็คนเยอะ ก็ดูเสา ดูแต่เสา ใหญ่มาก กว้างมากค่ะทุกคน 7-Eleven นะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์เกอร์ นี่แมชชัส ทางโน้นก็จะเป็นสถานีรถไฟต่างๆ ไป เยอรมันไป อะไรเขาเรียกอะไรสวีเดน อันนี้เป็นเบอร์เกอร์นะคะ ไปกินอยากหิวเบอร์เกอร์ หิวข้าวอ่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นตู้ซื้อบัตรนะคะ เป็นตู้ซื้อบัตร บัตรรถไฟ ตั๋วรถไฟเนาะ นี่ ซื้อได้ กว้างค่ะทุกคน ร้านอาหาร แล้วก็มีร้านเครื่องสำอาง นกพิราบก็มีนะคะ เหมือนที่เมืองไทยเลย นี่ เห็นไหมคะ เดินหากิน อันนี้คือเมืองจำลองหรือเปล่าคะเนี่ย สวยงาม นี่คือเมืองจำลอง โอ้ย สวยจังเลย ดูค่ะ สวย สวยมาก ดูข้างใน นี่ โอ้ เนสฟือ ไปที่เนสฟือ ไปทางบ้านตานะคะเนี่ย เนี่ย สวย เอ้า นกพิราบ Hej med dig อีชู สวยอะ เขาทำสวยมาก นี่ค่ะ เป็นน้ำไหลเป็นทางรถ ไฟ โอ้ยดู สวย น่ารักจังเลยสี นี่นะคะ สวยโอ้มีไดโนเสาร์ <laughs> มีช้างด้วยเห็นไหมคะทุกคน เขาทำสวยอะ ทำสวย พร้อมเมื่ออุสตก นี่นะคะมีป้ายบอก เขาทำสวยมาก ดูค่ะ สวยงาม เหมือนจริงเลยอ่ะ นี่นะคะ สวยมากเลย ไปค่ะเราออกไปข้างนอกไปดูข้างนอกกัน ดูนกพิราบ ไปดูข้างนอกกันนะคะนี่ ค่ะโอ้ รถบัส tourist รถนักท่องเที่ยวนะคะนี่นะคะ ไม่ได้เดินไปพาไปชมนะคะ AS สำนักงานใหญ่ทำความสะอาดนะคะทุกคน แอดก็เคยไปทำความสะอาดค่ะ เคยไปทำความสะอาด อยู่ 3-4 ปีเหมือนกันของบริษัทนี้นะ แต่ก็ไม่ได้ไปทำนานแล้ว ออกมาทำโรงงานไส้กรอกเนาะ วันนี้เราก็จะไปซื้อของไทยกันนะคะทุกคน ลงบันไดข้างนี้ได้ค่ะ มีบันไดลงอยู่ แดดออกบรรยากาศดี อันนี้เป็นเมืองดูจักรยานค่ะพี่น้อง จักรยานหลายคัก Have a lot of bikes ดูค่ะ มี2ชั้น3ชั้น เข้าลง ล็อกไว้ เมืองนะคะ ที่เราออกมาจากนี่นะคะนี่สถานีรถไฟนะคะ ตรงโน้นเสาสูงๆนั่นเป็น สวนสนุกนะคะทุกคน แอดไม่ได้เข้าไปนานแล้วสวนสนุก เยอะมากจักรยานเดนมาร์กเนี่ย แต่ละปีนี่ทิ้งเยอะมากค่ะทุกคนดูค่ะ โอ้ตรงนู้นเขาทำอะไรเนาะไม่ได้มานานแล้ว ก่อสร้างอะไรเพิ่มเติม ไปค่ะ ซื้อของไทย ซื้อมะละกอ ซื้อมะละกอสักลูก ตรงนี้ก็ป้ายรถเมล์นะคะนี่สีเหลือง ที่รอรถเมล์นะคะ ลมแรงมากทุกคน ดูค่ะ โอ้น่ากลัวจังเลย แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นเยอะมากที่เดนมาร์กดูจักรยานคันนี้มานอนหงายท้องอะไรอยู่นี่เหรอ เอา <laughs> เอา ดูค่ะ รถตำรวจ รถเยอะค่ะพี่ๆเพื่อนๆในเมือง ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรก่อสร้างใส่ก่อสร้างเพิ่มเติม นี่นะคะที่สถานีรถไฟเมื่อกี้นี่ที่เราเดินรอบ ก็อยู่ข้างในนี่นะคะ ดูค่ะดูตึกโน่นเขาสร้าง สวยงาม เขาสร้างเป็นสีกรมนี่ประตูเข้าไปในนี้นะคะทุกคน ที่เราถ่ายข้างในเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราซื้อของเสร็จเราก็จะเข้าประตูนี้นะคะ ตึกโน้นเขาจ้างสวยจังเลยอ่ะ สี สวยงาม นี่นะคะ นี่ก็ ตลาดไทยนะคะ ธงไทย อันนี้ ของจีนค่ะ ทางโน้นร้านแขก แต่ส่วนมากจะไปซื้อของร้านแขกนะคะทุกคนเพราะว่ามันจะถูกกว่าร้านจีนร้านไทยเนาะ จะถูกกว่ามาก ของอะไรที่ถูกแต่ถ้ามันกินเหมือนกันก็ ซื้อถูกไว้ก่อนค่ะทุกคน ยุคนี้สมัยนี้ นี่ก็เป็นร้านจีนเล็กๆนะคะ มีผักเยอะแยะเลยค่ะ จะเอาผักอะไรคะ มีมะม่วงไอ้นี่ด้วยนะ มีมัน โอ้ลมแรง ลมแรงลมแรง นี่บักฮุ่งค่ะพี่น้อง บักฮุ่ง จริงเหรอ โอ้มะเขือสดมาก วันนี้มะเขือสดมากทุกคน พริกก็สวย หอมแดงก็โอเค กิโลละ85โครนค่ะ หอมแดง มีพริกสด มีมะระ ลูกเล็กลูกใหญ่ มีบวบ ลูกไอ้นี่ไม่รู้ลูกอะไร นี่อะไร สะระแหน่นะคะทุกคน ผักชี มีทุกอย่างค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เอามะเขือ โอ้มีมะรุมด้วยนี่ของไทย บักแข้งค่ะบักแข้ง เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย นี่รากผักชีค่ะ สวย รากผักชี มีข่ามีข้าวโพดนะคะ โอ้ยมีผักหวานด้วยทุกคน ผักหวานยอดงามงาม โอ้นี่ ได้แล้วค่ะทุกคน จะเอาชะอมกำหนึ่ง แล้วก็เอามะเขือ กลัวมันเปื่อยอะค่ะทุกคน เพราะว่ามันหนาว แล้วก็จะเอามะเขือนะคะ นี่มะเขืองามมาก นี่ลูกอะไรอะ ลูกอะไรคะพี่ๆเพื่อนๆ ลูกอะไรเอ่ย ไม่เคยเห็น หอมดูก็ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไร เหมือนหน่อยหน้าไหมทุกคน มีมะรุมด้วยค่ะ แกงส้ม ผักกาดเอาไปดองนะคะทุกคน ใบโหระพาค่ะ โอเค แอดนั่นลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching my clip video. Thank you so much. Bye bye.